วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูกันนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้ารุ่นเอกลักษณ์แต่ละตู้เนี่ยจะต่างกันมากชื่นชอบตัวไหนสั่งซื้อได้นะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Hippo Audio นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับตู้ลำโพง เอ เจ นะครับซึ่งเป็นลำโพงยอดนิยมนะครับอันดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าได้นะครับเพราะว่าตู้ เอ เจ นี่ก็เห็นตามทั่วไปนะก็คือตามเวทีหมอลำอย่างนี้นะครับส่วนมากจะใช้เป็นตู้ เอ เจ และส่วนมากนะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อตู้นะครับไปใช้งานนะครับวันนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดก็ห้ารุ่นนะครับตู้ เอ เจ สำหรับในร้านฮิปโปตอนนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะครับก็คือเปิดให้ฟังด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อไปใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นทรง พี เอส นะครับทรง อาร์ ซี เอฟ อย่างนี้นะครับเราก็มาฟังกันซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีทั้งตัวสิบสองนิ้วแล้วก็สิบห้านิ้วนะครับส่วนจะมีรุ่นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับตรงนี้ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว เอ เจ นะครับจะเป็นตัว AJX นะครับตัวเจ็ดหนึ่งห้านะครับตัวนี้ก็เป็นตู้ขนาดสิบห้านิ้วนะครับโอ้โหสวยงามนะครับรุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับของพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่มาหาตู้ เอ เจ นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว AJF หนึ่งห้า เอ็ม นะครับตัวนี้ก็การออกแบบดีไซน์ก็สวยงามนะครับจะเป็นทรงอันนี้เลยนะครับอ่าก็สวยงามนะครับรุ่นนี้ก็มีพี่ๆนะครับหลายท่านก็เอาไปใช้งานเหมือนกันนะครับไปเป็นงานกลางแจ้งหรือมอนิเตอร์ก็ได้นะครับตรงนี้ส่วนตัวนี้นะครับตัวต่อมาก็คือจะเป็นตัว เอ เจ สิบห้า นิ้วนะครับจะเป็นตัว PS 15 IV นะครับก็คือตัวนี้ก็จะเป็นตู้ทรง พี เอส นะครับก็จะเหมือนกันกับตัวนี้นะครับอ่าเหมือนกันกับตัวนี้แต่ราคาจะต่างกันนะครับตัวนี้น้ำเสียงก็ต่างกันด้วยส่วนตัวต่อมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเข้ามาล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเป็นรุ่นอะไรนะตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวมาล่าสุดก็จะเป็นตัว AJT นะครับหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็ตัว AJT หนึ่งสองหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดสิบสองนิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดสิบสองนิ้วตัวนี้เป็นขนาดสิบห้านิ้วนะครับก็หยิบยกมาให้ดูนะครับก็มีทั้งหมดห้ารุ่นนะครับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะพามาฟังเสียงกันนะครับในแต่ละรุ่นนะครับว่าน้ำเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับเอาเป็นรุ่นที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับรุ่นที่หนึ่งก็จะเป็นตัวฝั่งขวามือนะครับส่วนนะครับจะเป็นตัวยอดนิยมเลยเดี๋ยวลองฟังโทนเสียงดูนะครับผมก็จะเปิดเป็น sound เพลงนะครับตรงนี้ ผมจะใช้เป็นลำโพงเส้นเดียวนะครับก็คือจะสลับกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัว AJX เจ็ดหนึ่งห้า นะครับจะเป็นตัวนี้ ตัวต่อมานะครับ AJF หนึ่งห้า เอ็ม นะครับ AJF หนึ่งห้า เอ็ม จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่าตัวต่อมานะครับ PS สิบห้า IV นะครับ ตัวนี้เป็น IV นะครับ PS สิบห้า IV เป็นตรง พี เอส อ่า AJT หนึ่งห้าหนึ่งนะครับ AJT หนึ่งห้าหนึ่งตัวนี้ ตัวต่อมานะครับเป็นตัว AJT หนึ่งสองหนึ่งนะครับ ตัวนี้หนึ่งสองหนึ่งตัวนี้ครับ น้องเล็กครับผมสิบสองนิ้ว โอ้โหนะครับก็ถือว่าไม่แพ้กันนะครับสำหรับน้ำเสียงแต่ละรุ่นนะครับที่ฟังไปก็คือนะครับเอกลักษณ์แต่ละตู้เนี่ยจะต่างกันมากนะครับในแต่ละโทนเสียงตามที่พี่ได้ฟังกันชื่นชอบตัวไหนนะครับสั่งซื้อได้นะครับตัวนี้ครับคือตัวไหนที่คุณพี่ฟังแล้วนะครับหรือลูกค้าท่านไหนที่ฟังแล้วนะครับก็คือสนใจนะครับใน น้ำเสียงนะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเพื่อไปใช้งานทำเป็นมอนิเตอร์หรือเป็น พี เอ ได้นะครับสำหรับตู้ เอ เจ นะครับอ่าเรามาดูตรงสเปคตรงนี้นิดนึงนะครับด้านหลังมาเลยครับตามมาดูด้านหลัง ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวทรง อาร์ ซี เอฟ นะครับตรงทรง อาร์ ซี เอฟ ก็คือตัว สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ไว้คอย สองจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นตัว สิบสอง นิ้ว ส่วนตัวถัดมานะครับ ตู้ สิบห้า นิ้วนะครับ จะเป็นตัว AJT 151 นะครับ ตัวนี้ก็ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นี่ครับตรงสเปคอยู่ตรงนี้ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็ถือว่าน้ำเสียงนี่โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ ในแต่ละรุ่นฟังแล้วโอ้โคตรจักได้เลยครับผมตรงนี้น้ำเสียงดีมากนะตู้ เอ เจ นี่ ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว บี เอส หนึ่งห้า ไอ วี นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่อ่า อิมพีแดนซ์ แปด โอห์ม สามร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ อยู่ที่ สามร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ตัวนี้อ่าสเปคตัวนี้ ตัวต่อมาจะเป็นตัว AJF หนึ่งห้า เอ็ม นะครับ หนึ่งห้า เอ็ม ตัวนี้ก็อยู่ที่ สามร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แปด โอห์มอ่านะครับ ตัวนี้นะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว AJX 715 ซึ่งตัวนี้ก็รู้สึกว่าเป็นที่นิยมกันมากนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับสำหรับในเรื่องราคา เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราคานะครับ คราวนี้เรามาดูด้านหน้ากันสำหรับราคานะครับของตู้ เอ เจ แต่ละรุ่นนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวถัดมาตรงนี้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ตัวที่สอง ตัวที่สามอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ หกพันห้าร้อย บาท ตัวนี้นะครับ เป็นทรง พี เอส ส่วนตัวถัดมาตัวเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ แปดพันห้าร้อย เป็นตัวขนาด สิบห้า นิ้วสำหรับตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาตัวนี้อยู่ที่อ่า เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ตัว สิบสอง นิ้วราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ชื่นชอบตัวไหนนะครับ ที่พี่ๆได้ฟังกันไปแล้วอ่าชอบรู้สึกว่าชอบน้ำเสียงแต่ละรุ่นนี่ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ในเรื่องของราคาหรือมีบริการจัดส่งนะครับ ถ้าหากคุณพี่นะครับอยู่ไกลอย่างนี้นะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาฟังที่ร้านก็สั่งซื้อได้นะครับ ทางร้านเราก็มีจัดจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นทาง Lazada Shopee นะครับก็มีนะครับหรือเว็บของ Hippo Audio ก็สั่งได้นะครับ หรือจะฟังเสียงก็มาที่ร้าน Hippo Audio ของเราครับตั้งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถ้าหากพี่ท่านไหนสะดวกนะครับก็มาฟังที่ร้านได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับถ้าหากท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้กับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ